สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องปองปายแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำหนูพันธุ์วิเศษศิลป์ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี จานลอยสู้ขู่สุขคนนะครับเด้อสวัสดีหนึ่งคลิปวันนี้นะครับตอนที่ทีมงานหนูพันธุ์วิเศษศิลป์เฮากำลังเตรียมตัวออกเดินทางนะครับจะไปทำการแสดงที่จังหวัดศรีสะเกษ นะครับในวันที่ยี่สิบห้ามื้ออื่นครับพี่น้องครับมื้ออื่นทำงานทำการแสดงอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะตอนนี้ทีมงานเฮากำลังร่วมพลนะครับสำหรับทีมเวทีเครื่องเสียงนะครับเนี่ย นะครับ ทีมเวทีเครื่องเสียงเฮากำลังสิออกเดินทาง นะครับนี่รถเครื่องเสียงเรานะครับ รถลำโพงไฮดรอลิกหรือว่ารถตู้ลำโพงนะครับพี่น้องเนาะเนี่ย อ่า กำลังเตรียมการนะครับปูนคันหนึ่งอยู่โฮม อยู่ตั้งโฮมใหม่ตั้งปูนอีกคันหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่อีกคันหนึ่งครับในรถ อันนี้ก็จะเป็นรถตู้ลำโพงเหมือนกันนะครับ นะครับรถตู้ลำโพงสองคันนะครับเตรียมการแล้ว พร้อมที่จะออกเดินทางนะครับทีมงาน เวทีเครื่องเสียงเฮาก็มาแล้วนะครับนี่ พี่นั่งอยู่ตั้งพี่ นะครับ หลายท่านหลายท่านมาเนี่ย นะครับทีมเวทีเครื่องเสียงนะครับเพิ่นสิไปขึ้นโค้งเวทีนะครับ อ่ะ ไปเตรียมเดินทางระบาดในป้าป้าแล้ว นะครับ รถบัสคันนี้ก็จะ ออกไปก่อนนะครับอันนี้จะเป็นรถบัสทีม ทีมเวทีเครื่องเสียงนะครับรถบัสคันนี้สิเป็นรถบัสทีมเวทีเครื่องเสียง นะครับเอาง่ายรถบัสทีมคอนวอยเอาเอาง่ายรถไบนะครับบางทีล่ะพี่น้องขนาดทีมคอนวอยเขายังมีรถบัสนะครับพี่น้องครับ และบัดที่นี่ทีมศิลปินในสิออกเดินทางมืออื่นนะครับ ศิลปินแดนเซอร์ออกเดินทางพรุ่งนี้นะครับวันนี้จะเป็นทีมเวทีนะครับเพื่อจะไปติดตั้ง เวทีนะครับ โอ้ถัง ถังคาร์บอนไดออกไซด์พอใหญ่ออดเล่า ของพ่อใหญ่อุด เล่าว่าเฮ็ดอันฟู่หน้าเวทีพี่น้องนะ อ่ะ อันนี้รถหกล้อคันนี้ก็จะเป็นรถ บรรทุกอะไรเดี๋ยวไปดูกัน โอ้แดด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  เมื่อวานนี่คือมันนี่แดดพี่น้อง ครับ อ๋ออันนี้รถบรรทุกฉาก นะครับสิเป็นฉากนะครับ รถฉากรถอันประดับ นะครับใส่ชุดแดนเซอร์พร้อมนะครับ เอาขึ้นนี้เบิดเลยนะครับ อุปกรณ์ เกี่ยวกับฉากบนเวทีนะครับแล้วก็รวมไปถึงเต็นท์ นะครับ แล้วก็ชุด แดนเซอร์นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ สวัสดีค่ะลูกๆ ไปขั้นไหนเราพรุ่งนี้เอาไปตอนนี้เลยเหรอ อ๋อจะไปวันนี้เลย ไปพักแรมอ๋อพักแรมเอาโอเคโอเค มันบ่ยานคนบ่หลายไปน้ำกันได้ทีมคอนวอยทีมแดนเซอร์ไปน้ำกันได้ ไปพักแรมเมื่อแรงไปนอนนู่นเนาะลูกเนาะโอเคโอเค เขาใกล้ลูกเสือเดี๋ยวพ่อจะตามไปพรุ่งนี้เช้า ค่อยว่ากันศรีสะเกษประมาณพ่อวัดดูแลประมาณสองร้อยแปดสิบกิโล ประมาณสองร้อยแปดสิบกิโล อืม <laughs> การลงความสามร้อยพอดี <laughs> อีพ่อกินข้าวไปพ่อ แดดแห้งมานี่เมื่อวานยังคืมเนาะ เตรียมเคลื่อนขบวนแล้ว ทีมงานเวทีเครื่องเสียงเอาออกไปก่อน
บ่มีเมนค่ะวัดไหนบ่มีเมน
ลูกๆแดนเซอร์ก็จะไปด้วยบางส่วน มืออื่นรถเพิ่นก็สิมีอีกบ่แม่นบ่ลูก อ๋อ อ๋อแต่เราอยากไปก่อน เอาตามความสะดวก จัดไป มืออื่นก็สิได้มีรถบัสรถแอร์อีกคันหนึ่งนะครับเพื่อจะมาให้ทีมงานแดนเซอร์ศิลปิน นะครับ ตามหลังไปอีกนะครับส่วนอยู่นี่ก็ไปก่อน บางส่วน โอ้กินหมูกระทะมื้อก่อนนี่ขอจะบ่ทันได้เศร้าเจ็บท้องอยู่นี่
เป็นไรคือว่าท้องเสีย
ท้องเสียแห้ง
เจ้าไปกินร้านได้เลย
กินร้านนี่ล่ะน้ำกันนี่ล่ะพออยู่ พออยู่ก็ไปกินได้ละมื้อนั้นกินน้ำกันนี่ล่ะ โอ้ถาดข่อยบ่ดี จังว่าเจ็บท้องเจ็บใส่ลูกพี่ข่อยมาไปเนาะลูกพี่สูงข่อยเนาะ มาแล้วบ่ เดี๋ยวไปซองมึงดู หรือไปก่อนละติ สิไปก่อนหรือสิไปน้ำกันนี่จะได้ลูกพี่สูงข่อยนี่ พอเห็นไฟกระเป๋าแล้วว่าสันอาวสูงไหม ห่วยยะสว่าตัวเว้ย ไปนี่จากกันละบ่อาวสูงนี่เนาะ เออแม่นอีหลีนะ เห็นแต่มุงนะบ่เห็นคนนะ สงสัยสิไปก่อนละเฮือใดพวกนี้ ไปก็สิบ่บอกกันบ่อาวสูงนี่เนาะ <laughs> เปิดอาลาดบ่บอกกันเลยติเฮ้อ คู่หูคู่ห้าจังไหนจังหนีจากกันบัดนี้ แทนที่สิไปน้ำกันไม่เอา <laughs> บ่เห็นล่ะพี่น้อง พี่ไปที่มันก็เก็บแล้วเบิดล่ะนะครับ เออ ไปจังไหนมาจังไหนเนาะเอาสูงข่อยเนาะบัดนี้เนาะ แหมไปจังไหนเนาะบัดนี้เนาะลูกพี่ ลูกพี่สูงข่อยเนาะ ใส่ล่ะพ่อเจ้าอยู่ใส่ล่ะ เอาสูงอ่ะ เอา
อยู่หลังรถบัส
โอ้ยหาแดกดาก ใส่คนน้อยอยู่ใส่คนน้อยอ่ะ เขาคือว่าอยู่หลังรถบัสใส่อ่าวสูงเหรอ เห็นอ่าวสูงบ่ลูก เด็กๆเห็นอ่าวสูงไหมอ่าวสูงอยู่ไหนอ่ะ คือว่าอยู่หลังรถบัส เต้ โอ้โหหวัดดีลูก แน่ลูกไส้ก็มาใส่ละพ่อ โอ้ย สิไปขั้นไหนนี่ พ่อเจ้าไปน้ำเต้
ครับไปรถตะเคียนอยู่
ฮะ
ไปรถตะเคียน
เต้พ่อก็ไปด้วยบ่มันนี่รู้หน่อยๆมาเว้ากันนู่นนี่เว้ากันบ่ตกแตกนี่ สรุปสิไปน้ำข่อยบ่เนี่ย
ไปตอนไหนกันนะ
ก็ไปมืออื่นหมดตัว
เอาไอ้นั่นเนี่ย
ฮะ
ไอ้ตั้งที่
เอาตั้งเวทีไก่เปิดไปก่อนตัวทีมคอนวอยไหมหรือสิไปเฝ้าลูก
บอกลูกแล้วเนาะ
โอ้ยลูกไปเฮ็ดงานเจ้าของสิไปเฝ้าวะนี่ไหม มื้ออื่นพุ่นแล้วจังสิไปล่ะสิไปยังงานตอนนี้สิไปนอนไส
นะ ไปรถ อันเข้าแล้วไป
เต้ สิไปเฝ้าลูก
ดูแลไอ้นี่น้ำ
บ่
งาน
โอ้เอาสั่นข่อยก็สิไปกับไผสั่นบัดนี่
ไปโจเนี่ย
พ่อใหญ่โจก็แม่ใหญ่ซี่
อ่า
ขาดอันขาดอันนี้เลยบัดนี่ ขาดทีมเลยบัดนี่ไปเฝ้าลูก
บ่ขาดบ่ขาด
เอาลูกไส้มาเป็นคอนวอยนำ
แม่น
เออ เออเอาเอาเอาสั่น
กันก็
ไปตัว ก็เลยสิไปเฝ้าไปนอนไปนอนพูนเฝ้าลูก
แม่นวันที่หาไปน้ำกัน
โอเค ลูก
วันที่หาไปน้ำกัน
อีหยังเพิ่นสิไปผู้เดียวติมือเดียวติ
ไปมือเอา
ไปรับจอบ
รับจอบวันที่หากันไปน้ำคือเขาละ
อืม เอาเอาสั่นเอา
ไปน้ำคือเขา
เออเอาจังว่ากันรูปแล้วให้คอยไปครับพ่อใหญ่โจครับใหญ่ซี่
แม่นขากลับบ้านแล้วก็ไปกินอ้อมผมอย่างเงี้ย
เออแล้วแต่
โอ้เดี๋ยวผมยังมากเลย
โอ้ยมื้อแรงว่าสิพาเฮ็ดคลิปอยู่บ่ได้เฮ็ดซ้ำละ ขาดคลิปเลี้ยวคลิปสั่นพี่น้องถ่าเบิ่งหลายอยู่นี่ เอาจังว่ากันไปฮอดพุ่นจังว่ากัน
มันมันเดี๋ยวมันได้ไปไปทุ่งหน้าได้กบที่ตัวตัวบางไง
เมื่อใด
มือก้อน
ได้กบอ่ะ
เออกบเอาหรอกว่า
โอ้ เดี๋ยวกลับมาจังออมเนาะสนอ เออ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 กลับมาจังออมซะ
เดี๋ยวบอกผู้เฒ่าเอาไว้ให้ได้ที่ตัวมัน
โอเค
กบเอา
กบเอา เอาจังว่ากัน
โอเคครับ
สิไปขั้นไหนก่อนขั้นไหนนี่ โอ้ขั้นพุ่นขั้นไฟพุ่น เอาพาลูกไปเบิ่งดูมันสิสู้ได้บ่กันสู้ได้ก็ไปน้ำกันเบิดปีรถปีนี่ อืม นั่นรถบัส
แกจะไปเผาสวนนะเขาเจ้านะเขาเจ้าจ้างเผาสวน
แต่
ตั้งลงหน้าล่ะ
เออเออเออเอารถบัสถอยละไป ออกเดินทางตลอดปลอดภัยทุกหลักกิโลเมตรสำหรับทีมงานหมอลำหนูพันธ์วิเศษศิลป์นะครับเอาเดินทางตลอดปลอดภัยเอาสูงเพิ่นสิไปก่อนลูกไส้เพิ่นสิไป อ่าเป็นคอนวอยเพียรคอนวอยน้ำเขานะครับก็เลยเสียเพิ่นไปก่อนนะครับเอาโอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับไปเด้อพอกันเด้อยี่สิบห้ามืออื่นนะครับอยู่ศรีสะเกษครับผม